กดเพิ่มเนื้อไปคือเพิ่มหนังนะ ตามมาจากต๊อกต๊อกครับ โอเคครับ ลูกค้าสั่งเป็น ฟินเวอร์เนื้อล้วนนะครับ เพิ่มหมูเพิ่มไข่เพิ่มไส้เพิ่มข้าวเพิ่มน้ำนะครับตักข้าวครับ เพิ่มข้าวนะครับ ข้าวก็จะล้นๆหน่อยล้นๆกล่องหน่อยนะครับ รับผักปกตินะครับ ลูกค้าสั่งเป็นเนื้อล้วนนะครับ แล้วก็เพิ่มหนังเอ้ยเพิ่มเนื้อหนัง เนื้อล้วนแล้วก็เพิ่มเนื้อหนัง เพิ่มหมู แล้วก็ใส่ไข่ด้วยนะครับ เพิ่มไส้ด้วยนะครับ สุดยอดจัดให้ครับจัดให้ เนื้อล้วนนะครับ ต่อไปด้วยเพิ่มหมูนะครับ โอเคครับ เพิ่มเป็นเนื้อหนังไปนะ ขอเพิ่มเนื้อไปชิ้นหนึ่ง โอเค เพิ่มหมูนะครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปก็เพิ่มไส้ครับ อีกสักนิดนึง โอเค ต่อไปก็ไข่เด้งนะครับ ไข่เด้งๆเลย ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับปึ๊บทำการปิดฝา โอเคครับ ใส่น้ำไปแล้ว ได้แล้วครับ